สวนขวดธรรมชาติแล้วทำการทดลองกันนะคะ อ่ะ ดังนั้นวันนี้เด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์มาดังนี้นะคะคือต้องเตรียม พวกกรวดเล็กๆดินถ่านแล้วก็ภาชนะที่ใส่อาจจะเป็นขวดพลาสติกนะคะ อันดับแรก อันดับแรก เราจะบรรจุกรวดลงไปก่อนบรรจุถ่านแล้วก็ดินลงในขวด ปลูกพืชต้นเล็กๆลงไปแล้วก็รดน้ำเล็กน้อยนะคะ เอาส่วนขวดขวดนี้เราจะผ่าครึ่งนะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ยเราก็รดน้ำ เอาด้านบนที่เป็นฝาเนี่ยประกบ แล้วก็ใช้เทป เทปจะติดให้สนิทเลยบนฝาขวดก็ปิดฝาให้สนิท ไม่ต้องรดน้ำแล้วตั้งทิ้งไว้ ดูซิว่า สัตว์และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในขวดนั้น จะเป็นอย่างไร นะคะ มีสภาพอย่างไรมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในขวดบ้าง นะคะสังเกตให้ละเอียดนะคะอันนี้คือวิธีการวิธีการ วิธีการทดลองวิธีการสังเกตนะคะวิธีการสังเกต อ่ะเดี๋ยวมาที่หน้าห้องเลยค่ะคุณครูจะสาธิตนะคะ เราจะตั้งทิ้งทิ้งไว้สองวันนะคะ สังเกตและบันทึกผล นะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณครูสาธิตให้ดูว่าทำอย่างไรหลังจากนั้นเมื่อสาธิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนจะต้องออกแบบสร้างสวนขวดธรรมชาติตามที่นักเรียนชอบลงในใบงานนักเรียนที่อยู่ปลายทางก็ทำใน ทำในหนังสือหน้าสามสิบสองนะคะ นักเรียนที่อยู่ต้นทางสามห้องทำในใบงานคุณครูแจกใบงานไว้ให้แล้วนะคะส่วนต้นปลายทางจะทำแบบฝึกหัดหน้าสามสิบสองก็จะมี กรอบให้เราสร้างสวนขวดธรรมชาติตามที่เราชอบนะคะอ้าวมาหน้าห้องเลยค่ะ มาดูหน้าห้องกันเลย ตอนนี้จะสาธิตให้ดู ว่าวิธีการทำทำอย่างไรนะคะ ค่ะ อันดับแรก นะคะ นักเรียนมีอุปกรณ์ครบไหม ครบนะคะ หนึ่งจะต้องมีพวกกรวดนะคะกรวดมีถ่านถ่านหุงข้าวอะนะคะดินนะคะดิน แล้วก็ภาชนะที่ใส่ อาจจะเป็นโหล หรือจะเป็นขวดก็ได้นะคะที่เราเตรียมมากรรไกร นะคะแล้วก็คัตเตอร์เทปใส นะคะแล้วก็ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ที่เรียนเตรียมมานะคะเป็นต้นเล็กๆไม่ต้องต้นใหญ่ เอาต้นเล็กๆที่เราสามารถนำมาได้ที่บ้านเราก็มีนะคะไม่ต้องใช้ต้นใหญ่เลยนะคะหลายๆหลายๆคนจะมีต้นไม้เล็กๆที่ได้ปลูกในสวนในบ้านนะคะไม่ต้องเอาเยอะ เราเอามาทำเป็นสวนขวดในในขวดของเราเนี่ยขวดเราเล็กเราก็ใช้ต้นเล็กถ้าขวดเราใหญ่หน่อยเราก็สามารถนำพืชต้นใหญ่นิดนึงมาปลูกนะคะ เอาหลังจากนั้น วิธีการและขั้นตอนนักเรียนต้องดูขั้นตอนให้ดีว่าทำอย่างไรเพราะว่านักเรียนจะต้องกลับไปทำที่บ้านหรือตอนเย็นนี้ใครที่เอาอุปกรณ์มา หลังจากชั่วโมงนี้แล้วช่วงบ่ายนักเรียนก็ทำได้เลยนะคะแต่ต้องทำตามขั้นตอนให้ถูกต้องนะคะเพื่อเราต้องการหาคำตอบว่าสิ่งมีชีวิตในสวนขวดเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมไหม แล้วในสวนขวดเนี่ย เป็นระบบนิเวศหรือไม่ถ้าเป็นเป็นเพราะอะไร นะคะสังเกต ที่เกิดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสวนขวดมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะคะเอาเริ่มแรกค่ะ เราก็จะ นำกรวด ใส่ลงไปก่อน นะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะด้านก้นเลย นะคะหลังจากนั้น เด็กๆก็เอา อะไรคะ ถ่านค่ะ นะคะ ถ่านก้อนเล็กๆถ้าก้อนใหญ่ๆก็ต้องทุบหน่อยนะคะ เอาอะไรทุบ อะไรทุบ อ่าค้อนนะคะไม้ก็ได้ค่ะไม้ก็ได้ค่ะแต่พอดีภาชนะของครูค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้ถ่านก้อนใหญ่ๆได้แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะคะเพราะครูทุบมาแล้วอันนี้นะคะ เอาแหละนะคะ การที่เราใส่ถ่านใส่ขวดลงไปเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรคะ ทำให้เกิดมีช่องว่างของอากาศ นะคะมีช่องว่างของอากาศนะคะ อ่าหลังจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไป ในดินนี้ อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่อย่างเช่นพวกไส้เดือนหรือแมลงเล็กๆก็ ใส่ลงไปด้วยนะคะไม่ต้องเอาดึงออกนะคะไม่ต้องเอาออกนะคะในนี้คุณครูจะมีทั้ง สิ่งมีชีวิตเล็กๆมีไส้เดือนก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาออก แมลงเล็กๆก็ไม่ต้องเอาออกนะคะไม่ต้องเอาออก เราก็จะใส่ดินลงไป ดังนั้นเราจะมีสิ่งมีชีวิตทั้งที่เป็นสัตว์ อยู่ใน อยู่ในนี้ด้วยนะคะอยู่ใน ขวดธรรมชาติของเรา นะคะ อ่า เอาละ ใส่ดินพอประมาณนะคะ พอประมาณ หลังจากนั้น เราก็เลือกต้นไม้ต้นเล็กๆ นะคะ อ่าเลือกต้นไม้ต้นเล็กๆปลูกลงไป สักหนึ่งต้น หนึ่งต้นพอ นะคะ นะคะเอาต้นเล็กๆนะคะไม่ต้องต้นใหญ่ นะคะให้เหมาะสมกับภาชนะที่เราใส่นะคะ อันนี้เราจะเอาอีกต้นหนึ่งก็ได้นะคะเลือกอีกต้นหนึ่ง อ่าเอาอีกสักต้นหนึ่ง ให้ถึงดินนะคะ ให้อยู่ในดิน อ่า อ่า หลังจากนั้น หลังจากนั้น เราจะรดน้ำ เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ รดน้ำ ที่ดินด้วย มารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ สวนขวด สวนอะไรเขาเรียกอะไรนะสวนโหล นะสวนโหล หลังจากนั้น ฝาด้านบน เราจะปิดด้วย พลาสติก ที่ใช้ห่ออาหารนะคะ อ่าแล้วก็ตัด อืม นะคะ ง่ายไหม แค่นี้เอง บนพลาสติกนี้จะใสมากเลยนะคะไม่มีละอองน้ำอยู่เลยนะคะดูให้ดีนะคะนี่สิ่งที่เราสังเกตนะคะ แล้วจะตั้งทิ้งไว้วันนี้วันศุกร์ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร วัน พุธเรามานำเสนอกัน ว่าต้นไม้ในสวนโหลของเราในวันนี้ จะมีลักษณะอย่างไรนะคะ บน พลาสติกจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม นะคะอันนี้อีกวิธีการหนึ่ง อีกอีกวิธีหนึ่ง อ่ะ ก็จะใช้โหลนี่ขวดพลาสติก อ่าขวดพลาสติก ขวดพลาสติกที่นักเรียนใช้อยู่อันนี้หาง่าย อันนี้ง่ายๆนะคะ ก็ เราก็ ขวดพลาสติกอันนี้ขนาดหนึ่งลิตรนะคะ ใช้คัตเตอร์ ค่อยๆค่อยๆผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งนะคะ เวลาใช้คัตเตอร์ต้องระมัดระวังนะคะอ้าวผ่าครึ่งแล้วนะคะ อ้าวด้านนี้ เราจะวางไว้ก่อนด้านบนนะคะส่วนด้านล่างเช่นเดียวกันเราก็จะใช้ใส่อะไรคะใส่อะไรก่อนคะ อ้าวใส่กรวดอ้าวสาวสินอ้าวมาดำเนินการเลยสมมติว่าเราจะทำเองเราจะทำอย่างไร นะคะอ้าวเชิญค่ะ อ้าวสาวสินมาทำทำตรงนี้เลยอ่ะทำเองเลยนะคะ อ่าทำเหมือนที่คุณครูสาธิตตอนนี้ถ้าเป็นสาวสินจะทำอย่างไรคะทำสวนขวดธรรมชาติ เราก็ใส่กรวดลงไปก่อนใช่ไหมคะ ใส่กรวดลงไปก่อนอ่ะหลังจากนั้นก็ใส่อะไร อ่าใส่ถ่าน ถ่านนี้จะช่วยทำให้มีช่องว่างของอากาศเพิ่มมากขึ้นนะคะ อ่ะ ค่ะจากนั้นก็ใส่อะไรคะ อ่า ใครที่จะสร้างสวนขวดธรรมชาติโดยใช้ขวดพลาสติกก็ไม่ยากนะคะ แล้วเราก็เลือกต้นไม้สักหนึ่งต้นเล็กๆปลูก นะคะ ในสวนขวดธรรมชาติของเราเอาต้นอะไรดี ปลูกตรงกลางเลยนะคะ ให้อยู่ตรงกลาง ได้ไหมคะหลังจากนั้นอ้าวรดน้ำค่ะ ก็รดน้ำนะคะรดน้ำอีกสักนิดนึง ตรงที่ดินด้วยค่ะให้ให้ดินมีความชื้นด้วยนะคะ ค่ะ อ่ะหยิบฝาขวดขึ้นมาค่ะ ด้านฝาขวดฝาขวดอันนี้เปียกน้ำไหมยังเปียกน้ำอยู่เราใช้กระดาษ นะคะ อ่ะกระดาษเช็ดให้แห้งเลย อันนี้สำคัญนะคะนักเรียนต้องเช็ดฝาขวดให้แห้ง เพราะเราต้องสังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ก่อนทดลองกับหลังทดลองก่อนทดลองในฝาขวดแห้งนะเมื่อกี้นี้ก่อนทดลองนี่ ขวดโหลของเราแผ่นพลาสติกก็จะแห้งเวลาประกบต้องประกบให้ตรงรอย ให้ดี ดูให้ตรงรอยที่เราตัด ตรงไหมคะ ตรงไหมอ่าดูสิ ตรงไหมคะ อ่ะ อ่าเราประกบแล้วใช่ไหมคะกบให้ตรงรอยกันนะคะอ่ะหนูหนูดูตรงนี้หนูปล่อยมือก่อน อ่ะตรงนี้นะคะ หลังจากนั้น ใช้เทปใสค่ะ เทปใสปิด ไม่ต้องยาวมากค่อยๆค่อยๆทำอ่ะ ปิดตรงรอยที่ที่รอยต่อนะคะปิดตรงรอยต่อให้สนิทเลย ค่ะเอาทั้งสองด้านเลยเอาอีกอีกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็สำคัญนะต้องรอยต่อต้องปิดด้วยเทปใสนะคะ ค่ะ ปิดให้รอบเลยนะคะปิดให้รอบเลย ไม่ให้อากาศเข้า อากาศก็เข้าไม่ได้ นะคะ บนฝาขวดก็ปิดฝาไว้นะคะ เอาละเรียบร้อยยัง อ่าเรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้เป็นการสาธิต สาธิตให้นักเรียนทำนะคะนั่งลงก่อนลูกอ่ะนะคะเอาสาวศิลป์นะคะอ่าสาธิตการทำสวนขวดคุณครูสาธิตการทำอ่าสวนที่เป็นโหล นะคะนักเรียนจะเลือกทำรูปแบบไหนก็ได้นะคะ แต่วิธีการนะคะนักเรียนทำวิธีการทำนั้นนักเรียนรู้วิธีการว่าขั้นที่หนึ่งทำอย่างไรขั้นที่สองทำอย่างไรอุปกรณ์มีอะไรบ้างนักเรียนเข้าใจนะคะหลังจากนั้นก็ไปทำกันให้นักเรียนทำเป็นกลุ่มอย่างน้อยกลุ่มละ สามคนนะคะสามคนต่อหนึ่งสวนนะคะ หลังจากนั้นเราจะตั้งทิ้งไว้ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารสี่วันจริงๆแล้วให้ตั้งทิ้งไว้สองวันนักเรียนสังเกตนะคะวันที่สองแล้วก็วันที่สี่สังเกตขวด ภายในขวดมีอะไรเกิดขึ้นสังเกตที่พลาสติก ที่โหลมีอะไรเกิดขึ้น นะคะ สังเกตต้นไม้ที่อยู่ในขวดในโหลในภาชนะที่นักเรียนใส่นะคะ ภาชนะที่นักเรียนทำเป็นสวนเนี่ยอาจจะเป็นภาชนะอื่นๆที่ไม่ใช่ขวดพลาสติกทรงนี้ก็ได้อาจจะเป็นทรงทรง ทรงแบบสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะทรงสูงก็ได้ทรงสี่เหลี่ยมก็ได้ทรงไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนจะเลือกภาชนะใส่นะคะสังเกตต้นไม้สังเกตสิ่งมีชีวิต อยู่ไหม ตายไหมดูด้วยแล้วคิดต่อไปว่าทำไมสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนี้ จะมีชีวิตอยู่ได้ไหมถ้าตั้งทิ้งไว้นานๆเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ เดือนเดือนหนึ่งเดือนสองเดือน ถ้าอยู่ได้อยู่ได้เพราะอะไร สวนขวดนี่เป็นระบบนิเวศหรือไม่ถ้าเป็นเป็นเพราะอะไร ดังนั้น การบ้านก็คือให้นักเรียนออกแบบให้ไปทำสวนขวดธรรมชาติกลุ่มละกี่คนคะ สามคนนะคะแล้วก็สังเกตการทดลองแล้วเอามาเอาสวนขวดมาในวันวันพุธ ทุกคนเอาสวนขวดทุกกลุ่มเลยนะคะเอามานำเสนอในวันพุธกันว่ามีเห็นมีอะไรเกิดขึ้นในสวนขวดบ้างมาอภิปรายกันนะคะ ในตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนทั้งต้นทางปลายทางนะคะออกแบบสวนขวดที่นักเรียนชอบ ทรงรูปทรงไหนก็ได้ตามที่นักเรียน มีภาชนะที่บ้านนักเรียนลองดูว่าที่บ้านเรามีภาชนะทรงไหนบ้างนักเรียนจะสร้างสวนขวดอะไรนักเรียนจะใส่พืชอะไรลงไปนักเรียนเขียนลงไปเลยเขียนอุปกรณ์เขียนวิธีการทดลองนะคะอ่ะให้นักเรียนดูที่สไลด์นะคะ กิจกรรมต่อไปนี้นะคะให้นักเรียนออก